สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชม การเพาะเมล็ดผักหวานป่า นะคะ เพาะเมล็ดไว้ปลูกซ่อมแซม ผักหวานป่า นะ สวนหลังบ้าน อยู่ในนี้ประมาณ 200 ถุงค่ะ นี่เป็นพันธุ์ผักหวานใบใหญ่ ใบใหญ่มากเลย ต้นพันธุ์ เอาเพาะไว้ จะลองเพาะดูเอาไว้ซ่อมแซม จะติดตามผลไปตลอดนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตไปเรื่อยๆ อันนี้เพาะไว้ได้1 สัปดาห์แล้ว เมล็ดเริ่มปริแตกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะดู เม็ดที่มัน ปริแตก ลองดูเม็ดนี้นะคะ ปริแตกแล้ว หลายเม็ดละที่เริ่มปริแตก เราใช้ พี่เลี้ยงก็คือ เม็ดดอกแค นะคะ อันนี้เป็นเม็ดดอกแค กำลัง เอาลงไปพร้อมๆกันเลย ปลูกไปพร้อมๆกันเลย นะคะ อันนี้เป็นผักหวานป่า ทดลองเพาะ อยู่ที่ บ้านโนนสีทอง ตำบลโป่งเปือย อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬนะคะ เพราะว่าเคยปลูกมาแล้ว มันมีต้นใหญ่สูงท่วมหัวเลยตอนนี้ ปลูกไว้ได้ประมาณ 10 ต้นนี่แหละ พอมันได้ผลก็เลยอยากมาทดลองปลูก อีกครั้งหนึ่ง ลองมา ติดตามดูนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองติดตามดูการปลูกผักหวานป่านะคะ ที่จังหวัดบึงกาฬ จะลองทดลองในพื้นที่2 งานอยู่หลังบ้าน จะปลูกไปเรื่อยๆ ลองดู ใครชอบใครสนใจก็ติดตามดูนะคะ ช่วยกดติดตามด้วย อยากรู้ว่าได้ผลจริงไหม เราจะทดลอง ปลูกเขาบอกว่าเมล็ดพันธุ์ที่ให้มาเนี่ยเป็นของคุณยู นะคะ ใบใหญ่มากสวย ยอดโตยอดอวบนะคะ จะทดลองปลูกลองดู ใครที่สนใจก็ลองติดตามเราจะมาอัปเดตเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้เป็นเม็ดพันธุ์ที่เพาะได้1 สัปดาห์แล้วนะคะ เราเอาเม็ดที่เขา ลอกเปลือกเรียบร้อยแล้ว มาเพาะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไปติดตามอัปเดตเราจะติดตามเรื่อยๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ